ไป
ใช่ใช่
ครับ
สภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะ ต้องขออนุญาตมาทางผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราคุณธนาวุฒินะคะ เห็นว่าช่วงนี้ฝนเริ่มจางๆแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ก็ ฝนเบาลงเนื่องจากว่าคือพายุยังมีกำลังอยู่นะครับก็จะดึงเมฆเข้าไปอยู่ที่ตัวเอง
อืม
นะครับเพราะงั้นในอีสานเราเนี่ยก็จะเมฆจะน้อยหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้วันเดียวนะครับ
อืม ครับ
พอพายุอ่อนกำลังลงคือหายไปแล้วก็จะเริ่มเข้ามาสภาพเดิมก็คือมีฝนบ่ายค่ำเข้ามาบ้าง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ค่ะงั้นเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ครับผม ขอบคุณคุณประพินพิษคุณประภาสครับสวัสดีครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนานๆจะเจอปีนี้นะครับปกติก็ช่วงเดือนกันยาสิงหาจะเป็นช่วงที่มีพายุเข้ามาแต่ปีนี้เรารอก็เจอพายุแค่2ลูกนะครับที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ หลายคนก็ที่อยากได้น้ำก็บ่นว่าไม่เห็นมีฝนตกเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่าพายุเคลื่อนค่อนข้างจะสูงนะครับทางเวียดนามเหนือทางลาวไม่ได้แตะเข้ามาในเขตประเทศไทยเลยศูนย์กลางนะครับเพราะงั้น กลุ่มฝนที่เกิดขึ้นก็จะอยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านของเราก็จะรับผลกระทบ บางท่านอาจจะเจอลมกระโชกบ้างบางที่นะครับ ก็มีฝนเข้ามานิดหน่อยแค่นั้นเองซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่เส้นทางมันขยับขึ้นไปสูงนะครับจากภาพดาวเทียมจะเห็นว่า พายุนี้ก็อ่อนกำลังลงไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแม้ว่า จะเห็นหมุนอยู่บ้างแต่ว่าก็เมฆก็หายไป ทางฟิลิปปินส์ก็เหมือนจะก่อตัวมาเป็นพายุโซนร้อนแล้วล่ะเมื่อตอนตีหนึ่งเนี่ยนะครับแต่ตัวนี้ก็คงไม่ได้ มีฝนเข้ามาในบ้านเรานะครับสำหรับ ภาพเมฆที่ใกล้ประเทศไทยเข้ามาอีกนะครับจะเห็นว่ากลุ่มเมฆหนาๆที่สีเข้มๆเนี่ยนะครับ อยู่ทางตอนเหนือของไทยเรานะครับ ทางอีสานก็จะเป็นช่องขาวๆที่ส่วนใหญ่นะครับ มีเคลื่อนเขียวๆอ่อนๆเข้ามาบ้างซึ่งก็เป็นเมฆชั้นต่ำที่ไม่ค่อยได้มีฝนเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้อีสานเราก็ฝนน้อยลงไปนะครับ สำหรับแผนที่อากาศเช้านี้จะเห็นว่าพายุ ของตัวแรกนะครับจะเปลี่ยนจากตัวพายุเป็นตัว L ไปแล้วก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่เพิ่มเข้ามาทางฟิลิปปินส์ก็จะเป็นพายุอีกตัวหนึ่งซึ่ง อย่างที่เรียนไปเมื่อกี้ก็คือแนวโน้มไม่น่าจะเข้ามาทางประเทศไทยนะครับก็น่าจะเข้าฟิลิปปินส์แล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปทาง มหาสมุทรแปซิฟิกขึ้นไปทางญี่ปุ่นนั่นแหละนะครับ ผลกระทบจากตัวนี้ ไม่ได้รับไม่ประเทศไทยเราคงไม่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องของน้ำของอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็คงจะต้องตามดูกันอันนี้เป็นแนวโน้มที่เป็นการคาดหมายนะครับคือที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้คาดหมายนะครับก็คือ จากการคำนวณแล้วก็คือเส้นทางพายุที่จะเกิดตัวใหม่นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือใกล้เข้ามาในฟิลิปปินส์แล้วก็เหวี่ยงออกไปนะครับซึ่งก็ ถ้าคนที่ต้องการน้ำก็บอกว่าน่าเสียดายทีเดียวคนที่กลัวเรื่องภัยพิบัติก็บอกว่าดีไม่ต้องเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ความต้องการนะครับ ทีนี้มาดูการคาดหมายวันนี้นะครับ ในประเทศไทยเราก็ยังคงมีพอมีฝนอยู่นะครับแต่คงจะไม่ใช่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่าไหร่ก็เป็นภาคใต้แล้วก็ทางซีกภาคตะวันตกรวมทั้งภาคเหนือจะเห็นว่ามีสีเขียวๆสีฟ้าๆเนี่ยแปะอยู่ทางโน้นเป็นส่วนใหญ่นะครับของเราก็ ทางภาคอีสานก็จะเป็นขาวๆก็คือไม่ค่อยมีฝนสักเท่าไหร่นะครับก็คง รออีกสัก 2-3 วันนะครับน่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับ วันนี้ผมจะขออนุญาต ให้ดูภาพล่วงหน้าไปประมาณ2 สัปดาห์นะครับว่าแนวโน้มฝนที่จะเกิดขึ้นสีฟ้าฟ้าฟ้าเข้มๆเนี่ยก็จะเป็นตัวพายุที่จะเกิดนะครับประเทศไทยเราก็ยังเห็นว่าเป็นสีเขียวๆอยู่นะมีฟ้าฟ้ามาแปะบ้างนะครับแต่ก็ยังอยู่ในแนวค่อนข้างจะอยู่ทางตอนบนนะครับ ทางเหนือตอนบนทางอีสานตอนบนนะครับจะเห็นเข้มๆเข้ามาบางช่วงนี่คือจะเป็นช่วงบ่ายนะครับก็เรียนให้ท่านผู้ชมทราบว่าก็ช่วงบ่ายๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนในลักษณะของฝนบ่ายค่ำได้เกือบทุกวันนะครับภาพตัวนี้ก็จะยาวไปจนถึง ต้นเดือน ตุลานะครับ
อืม
พอเราจะกลับมาอีกทีหนึ่งก็มาดูอีกทีว่าแนวโน้มที่ผมเรียนไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับก็ คงต้องรอวันที่4นะครับคุณประพินพิษคุณประภาสครับ
ครับเท่าที่สังเกตนี่คือปีนี้ไม่ค่อยมีการเตือนเรื่องของน้ำป่าไหลหลากดินถล่มข้างทางเนี่ยไม่ค่อยมีนะฮะ
น้อยครับเพราะว่าฝนตกน้อยมากในพื้นที่คือฝนต้องตกต่อเนื่อง
ครับ
นะครับสัก
อืม
2-3 วันถึงจะเกิดลักษณะนี้แต่ฝนจะตกอยู่ในพื้นที่บางพื้นที่แค่นั้นเองที่ตกต่อเนื่องอย่างทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกอย่างนี้ครับแล้วก็ทางภาคตะวันออกนอกนั้นนี่ก็จะตกสักวัน2วันแล้วก็หายไป
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณคุณธนาวุฒิมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม